สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลจอย Channel แล้วนะคะ วันนี้จอยอยู่กับรถกระบะนะคะ เป็นกระบะหัวเดียวนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะว่าคันนี้เขาตกแต่งอะไรจัดเต็มกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะคันนี้จอยได้ติดตั้งในส่วนของครอบไฟหน้าสีดำด้านแบบนี้ให้ลูกค้าด้วย ยังไม่พอนะคะ โลโก้มิตซูบิชิสีโครเมียมเพื่อใส่กับตัวรถสีดำตกแต่งให้ด้วยค่ะ และคันนี้นะคะยังได้มีการติดตั้งส่วนของกันชนหน้าเหล็กแบบนี้ พร้อมไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ ไฟสปอตไลท์ แอล อี ดี นะจ๊ะ ใช้งานได้จริงนะ และหูลากจูงแบบนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วย อันนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้า ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อด้านข้างกันเลย และในส่วนของด้านข้างนะคะ คันนี้นะคะเขาติดตั้งในส่วนของล้อแม็กขอบ สิบแปด ให้ลูกค้าด้วย คันนี้เป็นยางโตโยนะคะ เป็นยางนะคะขนาด สามหกห้า ทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะจ๊ะ แม็กของเขานะคะ เป็นแม็กลายมาเวลตัดดำแดงนะ จริงๆแล้วลูกค้าสามารถเลือกลายแม็กได้นะจ๊ะ เดี๋ยวยังไม่พอนะคะ คันนี้ติดตั้งส่วนของคิ้วซุ้มล้อแบบมีหมุดแบบนี้เป็นสีดำด้าน เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถเนาะมาต่อด้านข้างกันต่อเลยค่ะ และด้านข้างนะคะคันนี้เป็นครอบกระจกมองข้างสีดำด้านแบบนี้มาให้จากโรงงานแล้วนะคะ ในรุ่นกระบะหัวเดี่ยวเนาะ และจอยนะคะ ได้มีการติดตั้งส่วนของฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้าด้วย และคิ้วกันสาดประตูให้ทั้งสองบานเลย เบ้ากันรอยมือจับแคปล่าแบบนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้าด้วย และนี่เลยค่ะ ที่ลูกค้าเห็นนะ อันนี้ไม่ใช่ลายอะไรนะคะ เป็นสติกเกอร์ลายสัตว์โคลนนะคะ ลูกค้าบอกมาจอยจัดให้เลยค่ะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนในส่วนของฟอนต์ตัวหนังสือได้ด้วยนะคะ ว่าจะเป็นบริษัทหรือว่าชื่อคนนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งได้เลยนะจ๊ะ และคันนี้นะ ติดตั้งส่วนของกาบข้างประตูของมิตซูบิชิแบบนี้นะคะ ของแท้มิตซูเลยนะ บันไดข้างเหล็กแบบนี้แบบตะแกรงใช้งานได้จริงนะจ๊ะ รับน้ำหนักได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียว เราไปต่อด้านท้ายกันเลย และในส่วนของด้านท้ายนะคะ คันนี้ติดตั้งในส่วนของกระบะ liner ของแท้มิตซูแบบนี้ให้ลูกค้าด้วยนะคะ และคันนี้เขายังติดตั้งในส่วนของ คอกเหล็กสีดำด้านแบบนี้ไปเลยจ้า เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะ ที่กำลังมองหารถสายลุยขนของนะคะขึ้นเหนือลงใต้แบบนี้นะคะ คันนี้เหมาะกับลูกค้าเลยทีเดียวค่ะ จะบรรทุกของเยอะขนาดไหนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหล่นเนาะ เรามีคอกเหล็กอันนี้รับรองลูกค้าได้เลยค่ะ และส่วนด้านท้ายนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยครอบไฟท้ายแบบนี้เพิ่มความเท่ และแผ่นแปะฝาท้ายแบบนี้พร้อมคำว่ามิตซูบิชิสีแดงแบบนี้ไปเลยค่ะ เอาง่ายๆว่าลูกค้าขอมาแบบนี้จอจัดให้เลย และกันชนท้ายเหล็กของ Outlander แบบนี้นะคะ มีหูลากจูงให้ด้วยใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้าเหยียบได้นั่งได้นะคะ จะไปต่อด้านในกันเลยค่ะ และในส่วนของภายในนะคะ อันนี้ต้องเหยียบบันไดข้างขึ้นมานะคะ เพราะว่ารถมันสูง ส่วนของภายในพวงมาลัยของเขา เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้เนาะ ปุ่มเป็นปุ่มเลื่อนเนาะ และหน้าจอสัมผัสนะคะ ขนาด สิบ นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ได้เลยนะคะ และแอร์เป็นแอร์แบบอัตโนมือนะจ๊ะ มีสายเสียบชาร์จแบต ยู เอส บี Type C ให้เลย และเกียร์ของเขาเป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะ และที่เพิ่มเติมมานะคะ ในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อเขาจะมีระบบ four wheel drive นะคะ ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนตามสภาพถนนได้เลย ไม่ว่าจะเป็นขับสองขับสี่นะคะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้เลยค่ะ และเบาะเป็นเบาะหนังเนาะ ภายในก็กว้างขวางนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการนะคะกำลังมองหารถอยู่นะคะ เป็นรถกระบะหัวเดี่ยวจะแนะนำคันนี้เลยค่ะ คันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ราคาค่าตัวนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ อยากแต่งแบบนี้เน้นแต่งนะคะ บอกจอยมาได้เลยค่ะ เน้นแต่งจัดเต็ม หรือจะเลือกเป็นส่วนลดก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่จอย confirm ได้เลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะ กระบะมิตซูทุกคันนะคะ ช่วงล่างแน่นนะคะ อึดทนขนได้เยอะค่ะ ถ้าใครสนใจรถนะคะ สอบถามมาหาจอยได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก สี่ หนึ่ง ห้า เบอร์นี้ไลน์ได้นะจ๊ะ หรือทักเข้ามาข้อความหาจอยได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
Mitsubishi Motors.